สวัสดีค่ะทุกคนมาจ้ามาช่วยกันทำความสะอาดบลูเบอรี่นะคะก็บลูเบอรี่ของเรานะคะสืบเนื่องมาจาก คลิปที่แล้วฝนตกนะคะทุกคน แล้วเราก็ส่งลูกค้าได้แค่หนึ่งลังเนาะทีนี้เหลืออีกหนึ่งถังนะคะเนี่ยเนาะก็วันนี้ก็เลยจะชวนเพื่อนๆมาช่วยกันทำความสะอาดบลูเบอรี่แล้วจะมา พาเพื่อนๆนะคะไปช้อปปิ้งกันนะคะเรามาดูกันสิคะว่าบลูเบอรี่ราคาห้าสิบยูโรเนี่ย ตีเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะตอนนี้เงินไทยขึ้นแล้วนะทุกคนเกือบจะแตะสามสิบเก้าบาทต่อหนึ่งยูโรแล้วค่ะทุกคนว่าสำหรับที่ฟินแลนด์นั้นนะคะเงินห้าสิบยูโรนั้นเราซื้ออะไรได้บ้างนะคะทุกคนอย่างแรกเลยนะคะ เราต้องทำความสะอาดให้เสร็จก่อนค่ะ เพราะว่ามีนัดส่งลูกค้า สองทุ่มครึ่งนะคะตัวนี้เราได้ครึ่งถังแล้วนะคะทุกคนลูกค้าก็ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลค่ะทุกคนก็เป็น แม่บุญธรรมนะคะของพ่อน้องตูลี่นะคะหรือเป็นพี่สาวของแม่ย่านั่นเองนะคะเพราะว่า ท่านก็จะเป็นลูกค้าคนแรกๆเลยนะคะที่ซื้อจากเราตอนที่เราเริ่มหัดขายผลไม้ป่าเมื่อสองปีที่แล้วนะคะไม่มีใครซื้อเพราะว่าเราไม่รู้นะคะว่า เก็บมาแล้วเราจะขายให้ใครใครจะมาซื้อจากเรานะคะเพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่รู้จักช่องทางในการขายบลูเบอรี่นั่นเองนะคะหลายๆคนถามมาว่าเอาแล้วเก็บมาแล้วใครจะซื้อนะคะเราจะเดินไปเคาะตามบ้านเขาหรือว่าไปถามเขาใช่ไหมว่า จะเอาบลูเบอรี่หรือเปล่าไม่เลยค่ะทุกคนเรามีแค่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนะคะเราก็สามารถ ขายนะบลูเบอรี่ได้ในประเทศฟินแลนด์นะคะ ก็การทำความสะอาดบลูเบอรี่นั้นนะคะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะทุกคนกว่าที่เราจะได้ห้าสิบยูโรนั้นนะคะ นอกจากเราจะปวดหลังอยู่ในป่าประมาณสองชั่วโมงต่อถังแล้วนะคะเราก็ยังมาปวดหลังในการนั่งคัดบลูเบอรี่อีกนะคะตอนนี้ก็ยืนคัดเลยค่ะทุกคนนะคะปกติก็จะนั่งบ้างนะคะพอนั่งนานๆเริ่มปวดหลังนะคะปวดเข่า เราก็จะ เปลี่ยนอิริยาบถนะคะสำหรับราคาบลูเบอรี่ปีนี้นั้นนะคะถือว่าราคายังทรงตัว อยู่เท่ากับปีที่แล้วนะคะ ทั้งๆที่ปีนี้นะบลูเบอรี่นะคะแห้งมากๆเลยนะคะหลายๆคนก็เริ่มขึ้นราคาแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าบลูเบอรี่นั้นหายากมากๆค่ะปีนี้เนาะแล้วลูกมันเล็กนะคะเวลาตักลูกเล็กมันก็ไม่เต็มถังสักทีนะคะ ทุกคนเอาบลูเบอรี่ไปส่งให้ย่านะคะ เนี่ยค่ะถังเขียว ฝนยังตกไม่หยุดนะคะวันนี้เนาะยังลินลินปล่อยๆอยู่ค่ะทุกคนเนี่ยเปียก ตัวนี้ไปลูกป่ะ
Nyt sitten tuli auto.
เรามาถึงบ้านของย่าแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ให้พ่อน้องตูลี่นะคะ เอา บลูเบอรี่ไปส่งนะคะ เรานั่งรอบนรถนะคะ ทุกคนข้างนอกอากาศค่อนข้างเย็นนะคะ ตอนนี้ สิบแปด องศานะคะ แต่มันมีฝนตกนะคะทุกคนมันก็เลยทำให้เราหนาวแล้วก็เย็น ทุกคนย่าจ่ายตังมาแล้วนะคะ ทุกคน ห้าสิบ ยูโรนะคะ แล้วก็ย่าก็เอาถังมาแลกให้เราด้วยค่ะทุกคนไม่เอาถังฟรีนะคะ ปกติเราจะให้ลูกค้าแบบถังฟรีเนาะ เนี่ยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเอา ห้าสิบ ยูโรนี้นะคะ ไปซื้อของนะคะ ดูว่าจะซื้ออะไรได้บ้างนะคะที่ฟินแลนด์เนาะ มาจ้าทุกคนเช้าวันนี้นะคะ เมื่อวานกลับมาเหนื่อยมากๆเลยนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ห้าสิบ ยูโรเราซื้ออะไรได้บ้างนะคะ ที่ฟินแลนด์ค่ะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะยกของขึ้นไปกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ วันนี้ติดไมค์นะคะ ก็ ลูกๆจะได้ไม่ต้องตื่นนะคะ ทุกคนเพราะว่าตอนนี้ลูกๆก็ยังนอนอยู่เนาะ ก็เนี่ยแหละค่ะทุกคนเนาะ ห้าสิบ ยูโรที่เราได้มานะคะ ก็มีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ข้าวสาร ห้า กิโลค่ะ เป็นข้าวหอมมะลินะคะ ที่มีขายในห้างสรรพสินค้าที่ประเทศฟินแลนด์นะคะ เห็นตัวหนังสือแล้วเพื่อนๆก็น่าจะเดาออกเนาะว่ามาจากประเทศ เพื่อนบ้านเราเอเชียเพื่อนบ้านเรานั่นเองนะคะ ประเทศกัมพูชานะคะ เม็ดข้าวเรียงสวยมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้หุงหุงขึ้นหม้อนะคะ เพราะว่าซื้อมาเมื่อวันก่อนแล้วมันหุงได้สวยมากๆเลยนะคะ ก็เลยไปสอยมาอีกนะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ สามแพ็คเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้า ยูโรเท่านั้นเองนะคะทุกคน แพ็คละประมาณ เก้า ยูโรนะคะ ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบหก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เนาะ เพราะว่า แปด ยูโรกว่าๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไข่ค่ะทุกคน ไข่ที่นี่มีเป็นสี สีขาวไม่ใช่ไข่เป็ดด้วยจ้า เป็นไข่ไก่นะคะ ก็เป็นไข่ไก่นั่นเอง ไข่ก็ไม่แพงค่ะทุกคน กล่องละประมาณร้อยกว่าบาทแค่นั้นเองนะคะ ไม่ถึงร้อยนะคะ ประมาณ สอง ยูโรกว่า ไม่ถึง สาม ยูโรก็ประมาณร้อย อืม ประมาณนั้นนะคะ ร้อยกว่าบาท มาม่านะคะ เขาเขียนว่าแบบเป็น มาม่าต้มยำกุ้งบ้านเราแต่มาม่าที่นี่ เขาก็จะรสเขาก็จะไม่ค่อย รสจัดเหมือนของ original ไทยไทยแท้ของเรานะคะก็จะแบบเขาก็เขียนว่าไทยนะคะเนาะ Thai taste นะคะแต่พอกินไปแล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยรสไม่ค่อยจัดนะคะเขาก็ทำสำหรับให้ฝรั่งเนาะส่วนปลากระป๋องตัวนี้เราได้มาสี่กระป๋องค่ะทุกคนเนี่ยค่ะเป็นปลากระป๋องอ่าซอสมะเขือเทศนะคะแมคคาเรลนั่นเองอร่อยค่ะทุกคนกิน หุงข้าวร้อนๆแล้วก็กินกับปลากระป๋องนะคะอร่อยแล้วก็มี มะนาวนะคะมะนาวลูกใหญ่เมื่อวานไปหาลูกเล็กไม่เจอนะคะอันนี้ก็แค่ยูโรกว่าๆนะคะประมาณห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็มีกระดาษทิชชู่เปียกนะคะที่สำหรับเช็ดโต๊ะเช็ดเก้าอี้เช็ดอะไรเวลามันสกปรกเนาะแล้วก็มีกระดาษทิชชู่นะคะที่ใช้สำหรับ ใช้สำหรับเช็ดทำความสะอาดบ้านนั่นเองนะคะ เนี่ยแหละค่ะทุกคนห้าสิบยูโรนะคะได้ของมาตั้งเยอะเลยเนาะ มาค่ะทุกคน ก็ เช้านี้นะคะอุ๊ยเป็นเช้าที่ตื่นอัตโนมัติโดยปกติเพราะว่าเช้านี้เราไม่ได้ไปเข้าป่านะคะทุกคนเช้านี้ตื่นมาแล้วก็รู้สึกหนหวยยังไงไม่รู้นะคะเพราะว่าปกติตื่นปุ๊บจะต้องรีบเข้าป่านะคะก็วันนี้มาดื่มกาแฟด้วยกันนะคะแล้วก็มาทาน ข้าวเช้าของคนฟินนะคะตัวนี้นะคะเนาะ เดี๋ยวก็ต้องขอตัวทานข้าวก่อนนะคะหลังจากที่เพื่อนๆได้เห็นไปแล้วนะคะว่าเราเก็บบลูเบอรี่หนึ่งถังเนี่ยห้าสิบยูโรนะคะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะเราสามารถซื้ออาหารที่จำเป็นแล้ว ในราคาที่ไม่แพงห้าสิบยูโรอย่างข้าวสารซื้อมาสามถุงเนี่ยทุกคนจะบอกว่ากินได้สามเดือนเลยนะคะทุกคนเนาะ Timo Roosa ไทยฟินนะคะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่เข้ามาทำงานเก็บผลไม้ป่าที่ประเทศ ฟินแลนด์แล้วก็สวีเดนนะคะวันนี้ฝนตกอีกเหมือนเดิมค่ะทุกคนก็คงจะต้องนอนอยู่บ้านกับลูกๆนะคะเล่นทำความสะอาดบ้านนะคะขอเป็นแรงใจให้สำหรับคนไทยนะคะสู้วิกฤตผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันขอให้ หายไปเร็วๆจากโรคนี้ค่ะทุกคนโควิด สิบเก้า เนาะสำหรับวันนี้ Timo Roosa ไทยฟินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ